ใจกำลังจะเกิดขึ้นกับทีมงานของซาอัมพร ผลงานจากสดใสซาบซาหรือโหดมันห้าต้องติดตาม ชาอัมพร ขออนุญาตด้วยกันด้วย บั้งไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงซาซาสามมือจังคอยลงชาอัมพร เทศบาลตำบลคำเตยขอให้ทีมงานจงโชคดี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ ดันไปดันไป
ไป ไปครับครับ นี่นี่เลย
โอ้สุดยอดครับสุดยอดการเดินทางครั้บ
โอ ยพี่น้องเลย
แน่นอนของเพิ่นพระอาจารย์ซาอัมพรครับ
โอ้
บั้งไฟล้านบั้งไฟสิบล้านนี่ต้องยกให้เพิ่นครับ
ไปอีก ไปครับครับ
โอ้ย ที่ลี่เลย
นี่แหละของดีจากบ้านเลียบโอท็อป พอสู่ก็เจ้า โยกออกตัวนอก